ยังโอ้โห สัตว์ไม่เลิกไอ้เหี้ย โชคดีมีชัยชัยชัยเหี้ยไอ้สัตว์ มาจุ๊บก่อนเดี๋ยวมีชัยแน่ แล้วจุ๊บที่แล้ว จุ๊บที่แล้ว จุ๊บทีจุ๊บที บาทหมดนะ เร็ว เฮ้ยไปแล้วเหรอวะ
พี่กดยัง พี่ปัง
กดแล้วครับ
พี่ปัง
ฮะ
ชิบหายแล้ว
ทำไม
เกมแหลก
แหลกเหรอ ลองดู
เปล่า วอลคราฟมาแหลก
แล้วทำไมคุณไม่
ขอรีเครื่องก่อนแล้วกัน
ฟิล์มมาถูเอ้ย